น่าต่อยเดียว แต่ตัว ขอคนละหมัดคนละสามหมัดพอละตอนนี้เนี่ยเวลาเดือดเดือด เป็นตัวที่เป็นตัวที่แรงมากๆนะถ้าสองมันเจาะเวทเยอะสามร้อยนะเวลาเต็ม อุ้ย สัตว์เดียวไปเลย
It's not a game.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ตัวของ Raz ลง rank กันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ rank Diamond นะฮะ กับเพื่อนผมอีกครั้งนะครับ Max นะครับ M A I X นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปรอดูตัวเกมเลยดีกว่าครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ย ผมไม่ได้พากย์เสียงในเกมตอนเล่นนะ ผมเอามาพากย์ข้างนอกนะ เพราะงั้นที่คุณฟังอยู่เนี่ย ผมพากย์เข้าไปอีกทีนะครับ <laughs> เพราะงั้นผมก็จะมีสมาธิในการพากย์มากขึ้น แล้วก็ไม่ได้รบกวนการเล่นในเกมนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะมีเวลาอธิบายในการเล่นมากขึ้นด้วยนะ ก็สำหรับแรสเนี่ย ตัวเวลายืนเลยเนี่ย มีข้อเสียเนี่ยก็คือมันเคลียร์ creep ช้านะ แล้วก็ แต่ข้อดีมันคือมันมี skill shot ที่รุนแรงนะ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ cooldown มันน้อยต้นเกม สามสี่ วิเองเนี่ย แล้วก็ต่อยรัวๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะในการยืนเลนนะ แต่จะดันเลนไม่ค่อยดีเท่าเปต้าครับ แต่เรื่องเจอเวลาเจอกันในป่าเนี่ยถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะ อ่า เทคนิคกันสดนะอืมปลา อืมโอมาเคาะไปได้นะช็อตนี้ คือ cooldown มันไวมันก็เลยแบบปาแล้ว slow ปา slow เจอเวลาเจอใครในป่าต้นเกมนี่ตัวนี้ถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะ น่ารำคาญสุดๆนะ ต่อยท่าสองโดนรัวๆเนี่ย ไม่เป็นไรครับยืนเลนไป เล่น mage มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ แตกต่างจาก เล่นอ่า ถ้าเล่นแบบ assassin เงี้ย ก็ยังพอมีอะไรให้ทำไป gank อะไรเงี้ย แต่ mage บางครั้งเราก็ต้องยืนเลนเฝ้าเลนไว้นะครับ จะดันเลนสดไปหน่อยนะ ระวังนิดนึงนะฮะ อ้าว เจอนาคอส โอ้โห ไม่ทัน อ่า แล้วตอนนี้อยู่กับคิแนกคิแนกยังไง คิแนกคิแนกไล่ไล่นาคอสแล้วแย่งเขาฟาร์มฮะ เฮ้ยเจอมาเกงก้า เจอมาเกงก้า โอ้โห งี้ต่อยขึ้นไปนะฮะ ข้างกำแพงได้ ปาไฟไป รัวๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น นี่แหละครับ มังกรเล็กจะเกิดนะฮะ แค่เราเข้าใส่มังกรเล็กละ อ่า ทาราบอกว่าสวัสดีครับ ก็สวัสดีด้วยครับ <laughs> เฮ้ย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 นาคอสยายค่ะ อย่าแย่งมังกร ชึบ ต่อยคีบไปหนึ่งจุด อืม จังหวะนี้ยังไง ปล่อยไฟไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม <laughs> เอ้ย โดนอีกแล้ว ปุ๊บปับปุ๊บปับ เฮ้ย นาคอส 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 โอ้โห โอ้โห อด ต่อยต่อยโยกต่อยแล้วโยก สามสี่ตัวต่อยแล้วโยกออก ล่วงคินแนกมาซ้ำทันนี้ต่อยแล้วโยกออก อ่าต่อยถ้าต่อยถ้าต่อยอันติเป็นอันติเป็นแล้ว <laughs> ภาคผิดช็อต <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะต่อยไปโป๊ะเอามีนาคอยมาขวาง ตอนนี้ยังไงฮะต่อยลาดไกลๆอ่ะ สบายสบายตอนนี้คิดว่า แอซิดไปสี่นะค่าหนึ่ง อ่าช่วยกันต่อยมังกรนะ ความจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยเฮ้ยหลังๆเกมเนี่ยอาจจะไม่อาจจะเป็นอาจใช้แค่ท่าสองก็ช่วยเพื่อนได้นะไม่ต้องเข้ามาต่อยนะตัวมันต่อยเบานะครับ ต้องต่อยที่ที่สามถึงจะเป็นเวทนะ ไปครับ ฟาร์ม creep เป็นต่อ อันนี้ที่ฟาร์มนี่ไม่ได้แย่งเพื่อนนะคือมัน เลนเราก็ creep ยังไม่ค่อยดันนะก็เลยมาฟาร์มฟาร์ม creep ป่าได้บ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อหาตังค์ให้มันไวขึ้นนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราที่ตอนไหนเราควรไปฟาร์มก็คือตอนตอนที่ creep มันยังไม่ชนป้อมอ่ะเราก็ทำอะไรก็ได้นะยังอิสระอยู่นะครับถ้า creep เริ่มใกล้ๆจะชนป้อมแล้วเนี่ยก็ ควรที่จะไอ้นี่นะฮะ เรียกว่าไงควรที่จะมากันป้อมก่อนนะเพราะป้อมมันแตกง่ายนะเกมนี้ เนี่ยบอกไปทีนึงอะ ถ้าปล่อยสองโดนเรื่อยๆน่ารำคาญมากตัวนี้ late game นี่ไม่น่ารำคาญ late game นี่คือตายนะครับ ไปฮะกลับไปยืนเลนกันต่อ คลิปดันนะเราไปเดินเล่นมากไปเนี่ย อืมเฮ้ยโหงัดอย่างนี้ ดันกลับมาเอาเพื่อน <laughs> เพื่อนพลาดเลยไม่เป็นไรฮะ <laughs> เข้าใจสื่อสารไม่ตรงกันช็อตเมื่อกี้ ไอริไอริยังไงโอ้โหไอริตันสวยฮะ ช่วยเพื่อนก่อนเอาคอนตีไว้นะ อึ๊บต่อยอึ๊บไว้สกิลเอะตาย อืม จะปล่อยนาคอสรอดไปเอ๊ะสมมตินาคอสจะรอดอะ เอ๊ะ ไงนะไอริไอริเป็นเหยื่อลมแทน ตอนนี้ ปึ๊บอืม ปล่อยแมลงตามไปได้นะฮะรอบช็อตนี้ เราเกิดละ ไปไปไปวิ่งไป เฮ้ยมังกรโอ้โห ลิงลิงอย่าพึ่งสิลิงช่วยด้วยไป เอาติว้าว เอ้ยเอาเขาเขาได้มังกรไป ช็อตเมื่อกี้เสียหายเลย น่าเสียดายจริงช็อตเมื่อกี้มาต่อยสองครับ support เพื่อนระยะไกลฮะ มันเป็นตัวที่เสี่ยงน้อยเหมือนกันนะครับ เห็นอย่างนี้มันเป็นตัวที่ใช้ท่าสองจะระยะไกลอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยใช้ระยะใกล้นะฮะ ตอนแรกผมตอนนี้ผมซื้อมาเล่นใหม่ๆ ตอนแรกผมนึกว่า fighter แน่นอน เป็นนักมวยอย่างนี้ วิ่งเข้าวงในเลยครับเปล่าฮะ เข้าไปปุ๊บอย่างนิ่ม นิ่มมากนะ ตอนนี้มาเล่นเป็น mage นะครับ ถ้าใครเข้าใจผิดว่าจะซื้อตัวนี้มาเพื่อเอามาบู๊เนี่ย ต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันเลยนะฮะ แต่ถ้าใครชอบซื้อมาแบบ แบบหลอยๆ สาย sniper สองสองเนี่ย ผมว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างเข้าประเด็นนะ เนี่ยต่อยงัดเอางัดว่าว เขาโดดออกนะเมื่อกี้ คิดแหนกมาแล้วยังไง บินผ่านมาแล้วบินผ่านไปนะ อืมมีไฟเกิดขึ้นฮะ มาแล้วช็อตนี้ยังไง เรางัดไม่โดนนะ แต่ต่อยไปแล้วสองตัว โอ้โอ้โอ้เจ็บมาก แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แต่เราต่อยไม่โดนเลย <laughs> ยังคงว่าวต่อเนื่องฮะ คิดแหนกมาเก็บทางไอริไม่ได้ เอ้ย เราพูดเราต่อยโดนนาคอส นาคอส อู้ นาคอสโดนอะไรตายก็ไม่รู้นะ แต่คิดแหนกฆ่าไว้นะ เงียบ แยบไปที อืม อ่ะชุบฮะโดนอีก จะได้แล้ว จะได้แล้ว เอา เอา ว่าว ว่าวกันหมด แยบ อืม แยบไปได้ แต่เพื่อนไม่รอดนะครับ ช็อตนี้ หลักๆแล้วเนี่ย อ่า ท่าหลักที่ควรทำเป็นก็คือต่อย ต่อยแล้วก็โยกกลับนะ เหมือนท่าสองแล้วโยกกลับนะครับ อันนี้คือท่าที่คุณคู่ควรนะ ไม่ว่าเวลาโดนไล่ยังไงกดท่าสองแล้วโยกกลับมานะ มันจะทำให้เราหนีสบายแล้วก็ทำ damage ไปด้วยเรื่อยๆได้นะครับ นี่ครับผมปัญหาแล้ว งัดก่อนนะ โอ้โห ใช้ตินะฮะ ติ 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 อืม รอดนะฮะ คือ ulti เราเนาะ มันข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ย ulti เนี่ยใช้ข้ามกำแพงได้ แล้วก็เวลาต่อยโดนศัตรูเนี่ย stun นะครับ แต่ข้อเสียมันคือมันใช้ stamina หรือหลอดขาวๆเนี่ยถึงร้อยสิบนะ มันตันอยู่ที่สองร้อยนะ คือถ้าเราใช้ skill พลาดบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราไม่ไม่สามารถใช้ ulti ได้นะ เพราะมันกิน stamina เยอะนะ ถึงร้อยสิบนะครับ แบบนะ กินน้ำก่อน แบบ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  อืม พากันต่ออะ ไอริด้านบนทำไมเนี่ย เพื่อนเราไม่อยู่นะ เรามากันบ้านก่อน นะครับ แยบ แยบต่อครับ ชึบ ไม่โดนฮะ ชึบ ต่อยว่าวอีกแล้ว ไปครับ แยบต่อเนื่อง เพื่อนมา แต่เป็นไอริที่กด ulti หนีออกไปให้มันเจอ มีคนมา มีริงมา อืม ใช่ลิงป่ะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ แล้วจำผิด เมื่อกี้เหมือนต่อยโดนอะไรสักอย่างนะ คือเราต่อยโดนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์แล้วก็มีเสียงเนี่ยนะเวลาต่อยโดนในพุ่มอะไรเงี้ยท่าสองเนี่ยเพราะงั้นถ้าใครใส่หูฟังเก็บตัวนี้จะช่วยได้นะสมมติเวลาเราใช้ท่าสองโดนในพุ่มเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นที่ในพุ่มหญ้านะเราจะสามารถเช็คได้ในบางครั้งแล้วว่ามีใครอยู่ในพุ่มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะ ลองลองปรับใช้ดูนะ จุดมันมันไม่ใช่ trick หรอกมันเป็นอะไรที่ทุกคนควรจะรู้นะถ้าสังเกตเห็นนะฮะ เอาเพื่อนได้กันในป้อมนะฮะ จัดไปนะสองตัว ต่อยต่อยยังพลาดเลยสุดยอดจริง Doyser นี่ ตอนนี้ยังยังซับครับสองหนึ่งสิบ คือมันตัวแต่ตัวมันเป็นตัวทำ damage ให้ทีมได้ดีมากๆเลยนะถ้าใครเล่นดีๆเนี่ยแบบบอกเลยว่าน่ารำคาญสุดๆนะครับ แทงก็กลัวมันนะครับเพราะว่าแล้วตัวมันถ้ามันเกิดเกิดมันจะโซนให้ทีมได้ด้วยนะแบบว่าศัตรูไม่กล้าเข้าถึงระยะป้อมหรือระยะที่เราต่อยถึงนะครับ เราแค่เดินเข้าไปแล้วก็ขู่ๆตาปล่อยสองขู่อะไรอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยนะ แต่ข้อเสียมันคือมันบางครับมากๆวงเล็บมากๆเลย แล้วก็ skill หนีมันไม่ได้เยอะมากนะถ้านับท่าหนึ่งระยะนี่ใกล้สุดๆเลยฮะ บางครั้งต้องใช้ ulti เพื่อหนีเลยนะ อย่าอย่าอย่างก ulti นะเวลาจะตายเนี่ย <laughs> ยอมเสีย ulti ดีกว่าตายนะถ้าเอา ulti แล้วรอดก็ใช้ใช้เลยครับ ประมาณนั้นนะ ไฟมัวไฟยังงงๆอยู่นะฮะ ยังไม่มีโซนชัดเจนนะ เพื่อนวิ่งไล่อยู่วิ่งไล่อยู่ หาไล่ยังไม่กลับครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะไฟ เพื่อนเก็บตูไปได้ก่อนแล้วยังไงที่แน่ไอริก่อน ulti วิ่งหนีไปแล้ว ไอริเนี่ยเวลามัน ulti เนี่ยบางครั้งผมก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันทำไมเราถึงมองมันไม่เห็นนะ แต่มันทำอะไรกับเขาได้นะแต่เรามองเขาไม่เห็นนะบางครั้งเหมือนไม่รู้เป็นบั๊กหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะ มาแล้วช็อตนี้ต่อยโดนรัวๆต่อยโดนแล้ว งัด ulti เบ้าอีก ต่อยสองไปเรื่อยตอนนี้ stamina เราใกล้จะหมดแล้วนะ นะปลาปลาสองระยะไกลสนับสนุนเพื่อนไปครับ เนี่ยมันมันสนับสนุนเพื่อนได้จริงๆนะแบบว่า ทำให้เพื่อนถอยได้แล้วก็ถ้าศัตรูเขาจะไล่ต่อเนี่ยมีโอกาสโดนหมัดเรารัวๆนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนะถ้าศัตรูเขาคิดจะไล่นะครับ โอ้โหเจอไอริในป่าโหเลือดอย่างนี้ น่าต่อยจริงๆแต่ตัว ขอคนละหมัดคนคนละสามหมัดพอละตอนนี้เนี่ยเวลาเกิดเกิด ตัวที่เป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะถ้าสองมันเจาะเวทเยอะถึงสามร้อยนะเวลาเต็มเนี่ย อืมหูยหมัดเดียวไปเลย ช็อตนี้ช็อตนี้ยังไงโหมีมีเฟนิกซ์มาขวางไว้เราไม่อยากสดนะฮะ ตอนนี้ต่อยท่าสองไปเรื่อยวันๆไม่ทำอะไรท่าสองอยู่ไกลๆยังอยู่ห่างๆยังห่วงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะถ้าเราไม่ไม่สดจนเกินไปนะ เขาตอนผมซื้อมาเล่นตอนเอามา stream เนี่ยผมสดมากเลยนะนึกว่ามันเป็น fighter อะไรเงี้ยนักมวย นั่นแหละโหวิ่งไปกลางวงเลยแล้วอยู่ๆตัวก็หายนะ งงไม่รู้เป็นไร เกมน่าจะ bug หรือเปล่าที่เราอยู่ๆก็ตายไม่ใช่นะ <laughs> ตัวมันเป็น mage นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ปล่อยโยมาแต่เดชบุญนะใส่วัดพระไหนก็ไม่รู้แต่ยังรอดอยู่นะครับ <laughs> ไปครับไปกันต่อ อืม อ๋อถ้าใครสงสัยว่าทำไมเสียงแปลกๆอ่ะไม่ไม่ต้องสงสัยนะครับคืออันนี้อัดมาจากคอมนะไมค์มาคนละตัวกันนะครับมันก็เลยเสียงออกมาได้ไม่ smooth เหมือนกันนะอันนั้นอีกอันหนึ่งไมค์โทรศัพท์นะประมาณนั้นนะครับ อืม ต่อยต่อยโดนด้วย เอ้ยโหยไกลเห็นยังไม่โดนได้ไงวะ ดันกลับมาต่อยครับ ขออีกหมัดขออีกหมัดก็ขออีกหมัดอีก skill ก็น่าร่วงนะเมื่อกี้ นี่ขนาดทาร่าเนี่ยแทงแทงสุดในทีมเขายังโดนเจ็บขนาดนี้นะครับตัวเป็นตัวที่แรงนะคิดว่า คือปกติเนี่ยถ้าเปต้าเจอเนี่ยเปต้าจะฆ่ายากหน่อยนะครับทาร่าเนี่ยแต่ไม่ใช่แรดนะแรดแรดเป็นตัวที่ฆ่าแทงประเภทแบบว่าวิ่งไล่เราได้นะแบบทาร่ามาล้อนอะไรเงี้ย เจอเวลาเจอตัวเรานี่เขาจะกลัวมากๆเลยนะถ้าเราเกิดนะสมมติว่าแบบของเท่ากันเงี้ยตัวเราจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆนะ เนี่ยเข้าไปทำ damage นะปลาสองรัวๆ ปลาสองรัวๆ ulti นี่หาจังหวะใช้ได้ดีนะฮะ ถ้าใช้ถ้าใช้ได้สวยงามก็ทำ damage ให้เพื่อนได้อยู่เยอะอยู่นะครับ ulti มันวงกว้างด้วยไงแล้วก็ stun ได้ด้วย นี่สั่งเพื่อนถอยนะฮะ เอามังกรเล็กกันนะ วันไม่ทำท่าอะไรปล่อยสองรัวๆ ตอนนี้เนี่ยความยากมันอยู่ที่อย่างเดียวนะครับอยู่ที่การใช้ skill สองให้โดนนะฮะแล้วก็รักษาระยะห่างนะ การทำ combo ulti เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าเราต้องแบบว่า กะดีๆนะเพื่อเราแบบสดเข้าไปต่อยแล้วดันตัวเองเข้าไปในวงศัตรูมันก็จะไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเลยต้องแบบประมาณให้ดีนะหมัดหมัด ulti นี่ถ้าไม่ใช้หนีก็ควรใช้แล้วศัตรูน่าจะ หมดเรื่องหมดสภาพในการสถานะต่อสู้นะเพราะว่าเลือดเขาใกล้หมดเพื่อนเรามาซ้อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ไม่ควรใช้แบบจังหวะแรกเปิดปุ้มปล้ามอะไรอย่างงี้มันอาจจะไม่ work นะครับเพราะตัวมันบางนี่แหละ ประมาณนั้นนะ มาแล้วคิแน็กยังไง อย่างนี้ไม่รอดหรอกจริงๆอ่ะโดน slow เอาต่อยว่าวอ่า skill ไปก็พอละ อ่าตอนนี้มี buff Dark Slayer ด้วยบอกเลยว่าแรงสุดๆ มามาเล่นเกมปาเป้าปาเป้าวัดหนึ่งช็อตไอริสมันจะหลุดหรือเปล่าโดนปาเป้าไปยืนนิ่งเชียว ตีป้อมมาตีป้อม มาแล้วปาเป้าปาเป้า ข้อเสียข้อสองเนาะคือตัวมันปาโดนทีได้ skill หนึ่งไอ้ skill สองเนี่ยหมา ulti หืมตุ้มต้ามนะแรงมาก ulti อ๋อครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ ขอจบการพากย์เพียงเท่านี้นะแล้วก็กล่าวจบต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ Diamond สี่ดาวเอ้ย Diamond สี่หนึ่งดาวนะฮะ ครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆจากวิธีการเล่นนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ